ดราม่าเดือดอีกแล้วนะครับ หมอลำพาไปเพลิน channel น้องคอปเตอร์ ไม่ใช่น้องเคาน์เตอร์นะ น้องคอปเตอร์ ลาออกจากศิลปินภูไท วงศิลปินภูไทเนี่ย ตอนนี้น้องคอปเตอร์ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลางฤดูกาลแม่ฮักแจงเหตุผล แต่ชาวเน็ตสงสัยนะว่าน้องคอปเตอร์เนี่ยประกาศลาออกจากวงหมอลำศิลปินภูไทกลางฤดูกาลโดยมีแม่ฮักของน้องโพสต์ชี้แจงว่าเป็นเพราะปัญหาสุขภาพนะครับ ปัญหาสุขภาพเนี่ยเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่ดูแลนะ อันเนี้ยห้ามปล่อยปละละเลยเป็นอันขาด อย่างไรก็ตาม กลับเกิดกระแสดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตแสดงความเห็นต่างๆ เช่น ถ้าแค่ป่วยทำไมไม่พักผ่อน ต้องถึงขั้นลาออกเลยเหรอ อีกทั้งยังมีคนตั้งข้อสังเกตว่า ต้นสังกัดเดิมกลับเงียบไม่พูดถึงประเด็นนี้เลยอ่ะแฟนๆหลายคนยังรอฟังความจริงจากปากน้องคอปเตอร์ และก็อยากได้คำชี้แจงจากผู้บริหารวงเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้อ่ะกุนซืออยู่ไหนครับ เอากุนซือมาดีกว่าไหม กุนซือผู้ใหญ่อยู่ไหนครับ คือจะให้น้องเนี่ยพูดทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ น้องก็มี limit ของน้อง safe zone ก็คือน้องคอปเตอร์ เมื่อก้าวไปสู่นะครับกับวงใหม่เนาะชื่อหมอลำอลังการงานโชว์เอ้ยประทานโทษครับหมอลำอลังการโชว์ของนกพงศกร หรือเสียงวิหกสองนะฮะ คือเปิดตัวอย่างเป็นทางการไงในฤดูกาลหน้านะครับเข้าสังกัดหมอลำอลังการโชว์ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ แน่นอนหลังจากที่ลาลงจากศิลปินภูไทเนาะโดยเรื่องสุขภาพและได้ไปพักผ่อน ไปพอสมควรแล้วแม่ๆก็ลุ้นว่าน้องจะไปอยู่ที่ไหน อยู่กับใครอย่างไร ลงจากวงใหญ่กลางฤดูจะมีใครกล้ารับน้องไหม ด้วยภาคีหมอลำกฎระเบียบต่างๆนะ คนที่ลงกลางฤดูอาจจะหาที่ดีขึ้นยาก และอีกอย่างน้องก็ยังมีชื่อเสียงพอสมควร ใครรับน้องก็กลัวมีปัญหา เพราะน้องเป็นที่รู้จักและโดดเด่นบนโลกออนไลน์มาตลอด ไม่เคย drop นะครับจำไว้นะฮะ น้องคอปเตอร์คือโดดเด่นในโลกออนไลน์มาตลอด ไม่เคย drop ไม่เคย drop นะฮะ แต่ด้วยเอกลักษณ์ของน้องน้ำเสียงที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร น้องจึงมีแฟนคลับติดตามมากพอสมควรนะฮะ และมีแม่ฮัก มีบ้านฮักที่แบบ เหนียวแน่นหนึบเลยนะฮะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนแฟนๆก็ติดตามและช่วงพักผ่อนน้องก็ได้มีโอกาสขึ้นรับเชิญบนเวที หมอลำเสียงวิหกหลายครั้งทางผู้บริหารผู้มองการไกลวิสัยทัศน์ดีนะครับคงเห็นอะไรในตัวน้องแหละจึงรับน้องเข้าวงการหมอลำหมอลำอลังการโชว์หรือเสียงวิหกสองนั่นเอง ซึ่งจะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดของน้องด้วย เผลอๆน้องอาจจะได้เป็นตัวชูโรงเป็นพระเอกน้อยขวัญใจแม่ๆก็เป็นได้นะฮะเป็นพระเอกนางเอกมีแล้วนี่นางเอกก็น้องอาอายสกุณาพรไง นะอยู่เสียงวิหกนะครับน้องคอปเตอร์ครับอยู่กับนกพงศกรอยู่กับย่านุนะฮะมีแต่เจริญเจริญขึ้นเลย มีแต่สิ่งดีๆขึ้นแน่นอนนะครับ ปัญหาเนี่ยนะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ เราก็หาสาเหตุกันไปเนาะเพราะเราไม่รู้ไงว่า ปัญหามันจะเกิดขึ้นอย่างไรถูกไหมครับเออเราไม่รู้ไง มันเกิดขึ้นไปแล้วมันเกิดขึ้นอย่างไรล่ะหาสาเหตุกันไปนะ พระเอกน้อยคอปเตอร์เนี่ยนะล่าสุดเลยก็โพสต์ตัดพ้อฟาน ผ่านเฟซนะฟอฟันกับพอพอพึ่งสลับกันแล้ว ลิ้นลิ้นสลวนแล้วตอนนี้ ยิ่งพูดยิ่งลิ้นสลวนนะครับ จะว่าไปบางทีสังคมก็โหดร้ายกับน้องจริงๆเนาะอ่าล่าสุดเนี่ยน้องคอปเตอร์ตัดพ้อ โพสต์ผ่านบ้านฟ้าหรือ Facebook นั่นเอง คือบางคนเนี่ยก็ลืมไปว่าน้องอายุแค่ สิบสี่ สิบห้า คือน้องก็ยังอยู่ในวัยเด็กจะมีความสามารถมากแค่ไหน เด็กก็คือเด็กการที่เราจะไปคาดหวังให้น้องต้องคิดได้อ่านได้เหมือนผู้ใหญ่ก็แลดูจะเกินไปหน่อยนะครับ จะว่าไปเรื่องของรากฐานครอบครัวน้องก็ไม่แข็งแรงเท่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน น้องเป็นเด็กที่ตั้งใจ การที่น้องเป็นน้อง ทุกวันนี้นะฮะได้ทุกวันนี้เนี่ยคือเก่งเกินวัยแล้วผมเชื่อลึกๆว่าคอปเตอร์เป็นเด็กที่ใฝ่ดีผิดพลาดบ้างบ้างนะฮะผิดพลาดบ้างตามวัย ก็สมกับวัยเขาแหละนะตราบใดที่ยังอยู่ในกรอบในลู่ทาง ก็ถือว่าพอรับได้ประสบการณ์จะทำให้น้องโต ต้นกล้าทางวัฒนธรรมต้นนี้นะฮะถ้าหากเจอลมพัดแรงๆไปบางทีก็อาจสั่นคลอนได้คนในสังคมขนาดโตแล้วก็ยังคิดอ่านได้ไม่เท่ากันจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยสาร หรือสาระจึงอยู่ที่ว่าเราจะช่วยกันประคับประคองต้นกล้าต้นนี้ให้เติบโตแข็งแรงได้อย่างไร คนทุกคนก็ต้องมีข้อสอบมีบททดสอบจากการเรียนรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองใช่ไหมครับ สอบผ่านได้ก็โตได้แต่ถ้าตกแล้วตกอีกอันนั้นก็ไม่ไหวนะเออก็ต้องแบบว่าอย่าทำผิดอะไรซ้ำๆซึ่งเราไม่รู้ปัญหาคือเราไม่รู้ปัญหาว่าลึกๆแล้วมีอะไรกันแต่ ที่สำคัญคือโฟกัสที่น้องดีกว่าไหมน้องไปวงใหม่แล้ว ก็อยู่ใน part ปัจจุบัน ที่ดีกว่าเดิมใช่ไหมครับส่งเสริมนะ อยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมมันก็ต้องดีกว่าเดิมเพราะว่าสิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่ อยู่กับอะไรที่เป็นเก่าๆเนี่ยนะ เนี่ยน้องก็ได้ มีบทเรียนแล้วหรือน้องจะได้ story ชีวิตที่ผ่านมาเพื่อเอามาปรับใช้ในปัจจุบัน นะครับน้องอยู่วงใหม่ อยู่กับนกพงศกรนะครับเจอพ่อนกเจอนกอ้าอายนะฮะทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนบริบทใหม่นะครับน้องก็ต้องอัพ อัปเดตตัวเองแล้วก็ active ตัวเองมากขึ้นก็เป็นกำลังใจให้กับน้องคอปเตอร์แล้วกันนะอายุเชื่อว่าน้องคอปเตอร์เนี่ย จะเปลี่ยนแปลง วงการหมอลำแน่นอนนะเพราะว่าน้องมีแววมากนะครับเสียงร้องดีนะแล้วก็โอเคทุกอย่าง โดยรวมคือดีหมดนะครับถ้าเสียงร้องดีมีชัยไปกว่าครึ่งเลยความสามารถน้องไม่ต้องพูดถึงครับนะ ปรับปรับแก้แก้เรียน เรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บุคลิกอะไรก็ใส่ๆเข้าไปนะปรับให้มันดีขึ้นกว่าเดิมยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ